สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวเก้า Channel อีกแล้วเนาะเฮามื้อนี้เฮาสิพาไป หา หอยเดือเนาะว่าสิได้หรือบ่ได้ติดตามชมกัน ไปแบบ ไปเลยพี่น้องเดี๋ยวผู้หาผู้ดงกันเลย อ้าวโถ่ ไปทางนี้เลยบ่ไอ้บิน
ไปเลย
ไปเลยนะ โอ้เขาได้ใส่สมค่าตามเด้อ มันห้าเฮ็ดเด้อเนี่ย เฮ็ดเฮ็ดบ่ออกบ่ได้เนาะ เฮาสิตัดภาพไป มอง หาเลยเนาะตอนนี้ เราขึ้นไปหาเบิ่งโกนอยู่เทิง
มันไล่ขึ้นเป็นเรื่อง
เห็นอยู่บ่
เดี๋ยวจะไล่มันเกิด ปากที่สปีก
พี่น้องมาหอนี้เฮาก็สิ ไปหาไอ้บินเห็นบ่
เห็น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 
หันเห็นเลยพี่น้องไปเบิ่งนำกันว่า
เบิ่งมีจังหวะ
มันสิได้จักหน่วยเนาะ
ให้ขุด
เจ้าคุดก็ได้
เนี่ย
คุดเด้ย
เดี๋ยวหูโพดหู
นี่บ่
เออ แนมกลับไปเห็นหอยอยู่
ป้าโถ่
อ่าสิขุดเบิ่งเนาะพี่น้องอ่ะ
นี่พี่น้อง
โอ้ยอุปกรณ์เฮาก็ได้
ก่อนหา
อืม จักหน่วยแหละ
เห็นหวา
หนึ่ง
สองหน่วยพี่น้อง
สอง เบิดแล้ว
เวลา
แย่ลงไป เดี๋ยวมาแย่ก่อน เบิดแล้วเบิดแล้ว
เบิดเลยพี่น้องเลยสองหน่วย
สองหน่วยงาม
ได้สองหน่วยพี่น้อง ไปต่อไปต่อ
ๆต่อ ไป เราจะเรียนดีละ แล้วนี่เฮ็ดตั้งหัว เฮ็ดเกิดหลายมีให้เรือ ไปเบิ่งน้ำโพดน้ำ ต่อน้ำหยังไปสนะ
น้ำโก้นน้ำมันนั่นเนาะ มันหมักอยู่
โอ้น้ำหูโพด จอยไปแล้วเนาะ
จักจักไปใส่บ่เห็นเลยได้อยู่บ่เนาะ
เจ้าก็กด ค้อนหนักค้อนเนี่ยแล้วมันนั่นนะมันบอกให้เข้าคือสอนคือ
ก็เกินพี่น้อง
ตายตายตาย
ไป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 เบิ่งว่าต่อไปเฮาสิได้อยู่บ่หรือว่าสิเห็นแต่ส่ำนั้นบ่วาสนาเนาะเฮาสิมาเบิ่งพี่น้องอยู่ในโซนตัวนี้โอ้มาเบิ่งไอ้บินนี่หัวโคมหัวโคมคือสิมี เห็นบ่มีบ่ ว้าเห็นสองหน่วย จกโลดจกโลด อ๋อหน่วยบ่ใหญ่หน่วยบ่ใหญ่บันไดนี่ อ๋อเดี๋ยว หน่วยน้อยๆพี่น้องโอเคเอาสำนี้สองขี้เก่าเขาพี่น้องห้อยขี้เก่าเขาก็เห็นหน่อยเห็นบ่ฮะนี่เด้นี่เด้ห้อยขี้เก่าเขาเขาขุดนี่พี่น้องนี่พี่น้องเรามาหอดหองเขาแล้วเนาะเฮาเบิ่งหมักหอยเด้ได้ได้หน่วยเติบได้สี่สิบหน่วยเนาะนี่หมักหอยเรือ มีปิดคลิปแล้วเรียบร้อย